คือมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก เขาเผยคลิปขณะน้ำและดินโคลนเนี่ยผุดผุดผุดจากใต้พื้นถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินบริเวณก่อนเข้าวงเวียนใหญ่แขวงบางยี่เรือเขตธนบุรีกรุงเทพนะคะ จุดที่ดินโคลนผุดเนี่ยมันไปอยู่จุดใกล้กับการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะทำให้รถยนต์และรถจักรยานยนต์ไม่กล้าขับขี่ผ่านเลยค่ะเพราะว่ากลัวพื้นถนนจะทรุด รถจักรยานยนต์ต้องเลี่ยงไปขี่บนทางเท้าเลยอ่ะซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณบ่ายสองโมงเมื่อวานนี้นะคะทำให้การจราจรติดขัดอย่างหนักเลยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าสาเหตุที่เกิดดินโคลนผุดจำนวนมากอาจเป็นไปได้ว่าเพราะช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมามีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องจึงเป็นสาเหตุทำให้น้ำเข้าไปขังใต้พื้นถนนกลายเป็นดินโคลนผุดขึ้นมาซึ่งเบื้องต้นนั้นเจ้าหน้าที่ของโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงได้เข้ามาทำความสะอาดถนนพร้อมกับได้ใช้ยางมะตอยปิดยังจุดที่ดินโคลนผุดขึ้นมานะคะแล้วจัดเจ้าหน้าที่คอยสอดส่องการทรุดตัวของพื้นถนนเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายกับประชาชนที่สัญจรผ่านฝากเตือนพี่น้องประชาชนค่ะที่จะสัญจรผ่านเส้นทางดังกล่าวหากไม่มีกรณีเร่งด่วนขอให้หลีกเลี่ยงเปลี่ยนเส้นทางการสัญจรไปก่อนนะคะ